สำหรับสาวๆที่รักสวยรักงามหลังการรักษาสายตานะคะ จะมีคำถามเสมอเลยว่าหลังกี่สัปดาห์ที่สามารถที่จะไปเสริมสวยได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาร้อยเรียงรายละเอียดค่ะ ว่าหลังรักษาสายตาด้วยวิธีเลสิกและ RelexSMILE กี่สัปดาห์ สามารถไปทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยที่สำคัญคือเมื่อไหร่ที่โดนน้ำได้ เมื่อนั้นก็ไปเสริมสวยได้นะคะ เพราะว่าเราจะแต่งหน้าแต่งตาเขียนรอบตาหรือว่าทามาสคาร่าได้เนี่ยนะคะ หลังจากที่โดนน้ำได้ ซึ่งเวลาที่หลังจากโดนน้ำได้ก็คือ เจ็ด วัน เพราะฉะนั้นคนที่จะไปฉีดโบท็อกซ์ก็สามารถที่จะทำได้หลัง เจ็ด วันเช่นกัน เพราะว่าการฉีดโบท็อกซ์จะต้องมีการโดนน้ำแข็งเนี่ยกดเพื่อที่จะให้เกิดความเย็นและทำให้ไม่เจ็บ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยน้ำอาจจะเข้าตาได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ฉีดโบท็อกซ์ได้ตอบเลยว่า เจ็ด วันนะคะ แล้วเมื่อไหร่จะไปต่อขนตาและลิฟต์ขนตาได้ การต่อขนตาและการลิฟต์ขนตามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือเคมีค่ะ สารเคมีที่เราจะต้องทาลงไปที่บริเวณของขนตา เพื่อที่ว่าจะต่อขนตาหรือลิฟต์ขนตานะคะ เคมีนั้นเนี่ยบางทีถ้าไม่ระวังเนี่ยสามารถเข้าตาได้ ซึ่งอันนี้จะต้องระมัดระวังจะต้องหลับตาให้สนิทเลยนะคะหมอขอเป็น สอง อาทิตย์แล้วกันที่จะต่อขนตาแล้วก็ลิฟต์ขนตา หรือถ้านานกว่านั้นได้ยิ่งดีนะคะ เพื่อกันการที่สารเคมีที่จะเข้าไปทำให้เกิดกระจกตาถลอกได้นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็เป็นเรื่องของการเลเซอร์ การเลเซอร์หน้า หรือว่าใช้ ไอ พี แอล ต่างๆ พวกนี้หลักการก็คือว่าน้ำเข้าตาได้เมื่อไหร่ อันนี้ก็อยู่ที่ เจ็ด วันนะคะ ที่จะเสริมสวยใช้เลเซอร์ที่หน้าได้ เพราะว่าพอหลัง เจ็ด วันน้ำก็เข้าตาได้แล้ว การเมคอัพ การเขียนรอบตา การทาตาอย่างเข้มเลย ก็ขอเป็นหลัง เจ็ด วัน ทีนี้มันก็มีวิธีการที่ชื่อว่า RelexSMILE ที่แผลเล็กแล้วก็หายเร็ว พวกนี้อาจจะไม่ต้องคอยถึง เจ็ด วันได้นะคะ เพียงแค่ ห้า วันน้ำเข้าตาได้แล้ว ก็เลเซอร์และโบท็อกซ์ได้นอกเหนือจากนั้นยังมีการเสริมสวยอื่นๆ การไปร้านทำผมอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปหลัง เจ็ด วัน เพราะว่าเราสามารถที่จะสระผมเองได้ที่บ้านนะคะ ก็สระผมน้ำเข้าตาสระแบบว่าใช้เป็น shower ได้เลยนะคะ การเข้าซาวน่า การอบซาวน่า ขอให้ทำหลัง เจ็ด วัน แต่ถ้าเป็น RelexSMILE หลัง ห้า วันได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของคนที่รักสวยรักงามค่ะ ว่าเขาจะสามารถที่จะไปเสริมสวยได้หลังเลสิกและ RelexSMILE กี่วัน หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม สามารถถามเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับการรักษาสายตาที่นี่ ดอกเตอร์ตุลยา Community ส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกัน วันนี้หมอขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่าน stay safe นะคะ เป็นห่วงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ